สวัสดีครับ พวกเรานอฟสตูดิโอวันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง The Balkan Line จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกลุ่มหน่วยรบพิเศษของทหารรัสเซีย ได้ถูกส่งไปทำภารกิจยึดสนามบินที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ แต่ในเมื่อมันก็ไม่ได้มีแค่พวกเขาที่ต้องการจุดนี้ การปะทะกันอย่างดุเดือดระหว่างพวกผู้ก่อการร้ายสุดอันตราย กับกองกำลังหน่วยรบพิเศษมากฝีมือจึงได้เริ่มขึ้น โดยที่เรื่องราวการห้ำหั่นเอาชีวิตกันในหนังเรื่องนี้จะมันขนาดไหน ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่บอสเนียในปี 1995 โดยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มทหารรัสเซีย พวกเขาได้ถูกส่งไปทำภารกิจจัดการกับกลุ่มหัวรุนแรง ที่ได้ก่อความวุ่นวายและสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแถบนั้นมานานพอตัว อังเดพระเอกของเราก็เลยนำทีมบุกเข้าไป แต่เนื่องด้วยฝั่งศัตรูก็เป็นกลุ่มหัวรุนแรงติดอาวุธ มันจึงปฏิเสธไม่ได้ที่การปะทะกันระหว่างพวกเขาจะเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ หนึ่งในพลซุ่มยิงของอังเดถูกยิงจนบาดเจ็บ จนทำให้เธอไม่สามารถคุ้มกันคนในทีมได้ต่อ จังหวะนั้นเองฮาลูที่เหมือนจะเป็นเป้าหมายกลุ่มหัวรุนแรงที่อังเดต้องมาจัดการ หมอนั่นก็ได้ออมเอามีดมาแทงคีเลียหนึ่งในสมาชิกลูกทีมของอังเดจากข้างหลัง โชคยังดีที่มีสมาชิกอีกคนหนึ่งอยู่แถวนั้น ตัวเขาก็เลยใช้สันปืนฟาดจัดการกับฮารูน หลังจากนั้นก็จับหมอนี่หิ้วขึ้นบ่าแล้วก็ล่าถอยกลับมา ซึ่งพอถอยมาถึงฮอที่เป็นจุดถอนกำลังกันแล้ว อังเดที่สงสัยมากๆ ว่าทำไมไอ้เจ้าพวกนี้มันเหมือนจะเตรียมตัวรอเราอยู่เลย อังเดเขาก็เลยยิงคำถามไปที่ผู้พันเบกชายที่เหมือนจะเป็นหัวหน้าของภารกิจรอบนี้ทว่าในตอนนั้นเองคีเลียสมาชิกที่ถูกฮารูนแทงไปเมื่อกี้ สุดท้ายเขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็ได้สิ้นใจตายลงไปทำให้สแลดที่ต้องมาทนดูเพื่อนรักตายต่อหน้าต่อตา มีหนำซ้ำไอคนที่ฆ่าเขาก็ยังอยู่บนฮอลำเดียวกับเราสแลดที่โกรธจัดก็เลยจะพุ่งเข้าไปจัดการกับหมอนั่น จนทุกคนบนหอต้องรีบเข้ามาห้ามเขาอย่างอุตลุดซ้ำร้ายทหารจากนาโตก็ยังกำชับกับเขา ว่าตอนนี้ฮารูนมันอยู่ในการคุ้มครองของนาโตนะ หมายความว่าถึงแม้พวกของอังเรจะโกรธหมอนี่มากขนาดไหน โดยอำนาจของนาโตที่ค้ำคออยู่ พวกเขาก็จะไม่สามารถแตะต้องฮารูนได้แม้แต่ปลายเล็บ เมื่อได้ฟังแบบนั้นอังเดก็เลยถามไปที่เบคถึงเรื่องเหตุผลที่บอกว่าเราต้องทำแบบนั้นจริงเหรอทว่าเบคก็ไม่สามารถตอบคำถามที่อังเดสงสัยได้ บวกกับตัวอังเดที่แค้นมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ท้ายที่สุดเมื่อเขาหมดความอดทนกับเรื่องตรงหน้า อังเดเขาก็เลยลุกขึ้นมาลากเจ้าฮารูนจับโยนลงไปจากฮอ ซึ่งไอความผิดจากเรื่องที่หน่วยของอังเดฝ่าฝืนคำสั่งเมื่อกี้ พอจบเรื่องพวกเขาแต่ละคนก็เลยถูกสั่งปลดจากกองทัพ มีหนำซ้ำก็ต้องพากันหนีไปซ่อนตัวอย่างหัวซุกหัวซุน เพราะถ้าเกิดกลับมาการลงโทษแบบโคตรจะรุนแรงมันต้องรอพวกเขาอยู่แน่ๆ หลังจากนั้นในปีเดียวกันเองข้อตกลงเนตันก็ได้ถูกร่างขึ้นมา โดยที่มันก็ได้ทำให้สงครามในบอสเนียครั้งนั้นได้จบลงไปทว่าความสงบสุขในคาบสมุทรบอลข่านมันก็อยู่ได้ไม่นานนัก เนื่องจากอีกแค่ 3 ปีต่อมา ความขัดแย้งครั้งใหม่ในพื้นที่แถบนั้นก็ได้ก่อร่างตัวขึ้นมาอีกแล้วซ้ำร้ายโคโซโวกับอัลบาเนียก็ยังเรียกร้องเอกราชขึ้นมาอีก กองทัพเซอร์เบียที่ตั้งใจจะไปกำราบผู้คนเหล่านี้ พวกเขาก็เลยถูกส่งไปประจำการรอเอาไว้ จนกระทั่งพอเรื่องราวสงครามที่บอสเนียมันเริ่มจะวุ่นวายและมีแนวโน้มที่มันจะก่อความรุนแรงมากขึ้น ในปี 1999 UN ก็เลยอนุมัติให้นาโตนำเครื่องบินทิ้งระเบิดไปทิ้งบอมที่ยูโกสลาเวีย เพื่อเป็นการตอกฝาโลงปิดฉากเรื่องราวสงครามที่กำลังเกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ทิ้งระเบิดในตอนนั้นยูโกสลาเวียทั้งเมืองก็เลยลุกเป็นไฟ ประชาชนจำนวนมากที่ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไร พวกเขาก็ต่างต้องล้มตายและได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้า แม้กระทั่งโรงพยาบาลจุดปลอดภัยที่มันไม่ควรจะถูกทิ้งระเบิด นาโตก็ยังเลือกทำลายสถานที่เหล่านั้นโดยไม่สนสักนิดทำให้ในเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลถูกระเบิด ยัสนาหนึ่งในพยาบาลที่ทำงานอยู่ที่นั่น เธอก็เลยต้องเสี่ยงชีวิตตัวเองด้วยการพยายามอุ้มทารกในอ้อมอกหนีออกมาทว่าถึงแม้ยัสนากับเด็กคนนี้จะรอดตายกันได้อย่างหวุดหวิดทว่าเหตุการณ์ทิ้งระเบิดที่มีนาโต้อยู่เบื้องหลังในครั้งนี้ มันก็ได้ทำให้มีประชาชนที่ไม่ได้รู้เรื่องต้องมาตายหลายพัน นี่มันจึงไม่แปลกอะไรที่นาโต้จะตกเป็นเป้าในการวิพากษ์วิจารณ์หนักมากๆ โดยในตอนนี้ผู้คนทั่วทั้งโลกก็มีความเห็นไปในทางเดียวกัน ว่านาโต้ทำเรื่องที่มันรุนแรงเกินเหตุไปหรือเปล่า ส่วนทางด้านรัสเซียที่เหมือนจะรู้ข่าวมาว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มันไม่ค่อยดีกับนาโต้จากเรื่องราวในตอนนี้สักเท่าไหร่ สุดท้ายก็เลยมีคำสั่งให้นาโต้หยุดทิ้งระเบิดไปก่อน รัสเซียก็เลยตั้งใจใช้โอกาสนี้ยื่นมือเข้าไปช่วยเซอร์เบีย เพราะการจะปล่อยให้นาโต้แทรกมือไปมีอำนาจตรงนั้นมากเกินไป มันอาจจะไม่ใช่ผลดีสำหรับพวกเขา เบคหัวหน้าภารกิจของอังเดในตอนต้นเรื่อง เขาก็เลยถูกเรียกตัวให้มารับผิดชอบภารกิจลับสุดยอดในครั้งนี้ โดยที่ภารกิจของเบคคือเขาต้องไปรวบรวมสมาชิกมากฝีมือ เพื่อจะต้องนำทีมบุกเข้าไปยึดสนามบินแห่งเดียวของโคโซโว จุดยุทธศาสตร์สำคัญในการชี้ผลแพ้ชนะของสงครามในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ ก่อนที่กองกำลังของอังกฤษผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบของนาโต้จะไปถึง กลุ่มของเบคจะต้องบุกเข้าไปยึดสนามบิน รวมถึงไม่ว่าจะเกิดอะไรตามขึ้นมา พวกเขาก็ต้องยื้อเวลาเอาไว้ จนกว่าที่กองทัพของรัสเซียจะสามารถตามไปสมทบได้ พอฟังดูแล้วมันก็ดูจะเป็นอะไรที่เสี่ยงตายแล้วก็ยากลำบากมากๆ แต่ยังไงซะถ้าเกิดภารกิจในครั้งนี้สำเร็จ สมาชิกในหน่วยของเบคทั้งหมดที่เคยถูกสั่งปลดในตอนต้นเรื่อง พวกเขาทุกคนก็จะได้รับตำแหน่งกลับมา รวมถึงคดีที่มีติดตัวทุกอย่างก็จะถูกลบให้จนเกลี้ยง สุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเขาจะสามารถกลับมาที่บ้านเกิดอย่างรัสเซียได้ เมื่อฟังดูแล้วก็ดูจะเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจพอตัว เบคก็เลยเรียกทุกคนมารวมตัวกัน เพื่อเอาข่าวของภารกิจรอบนี้มาแจ้งให้รู้ทว่าถึงแม้ในตอนนี้เบคจะรวบรวมอดีตสมาชิกในทีมกลับมาแล้ว แต่สำหรับอังเดที่เคยเป็นหัวหน้าพวกเขา จากเรื่องขัดคำสั่งที่อังเดเคยก่อเอาไว้ มันก็เลยทำให้เบคยังไม่ไว้ใจหมอนั่น ส่วนทางด้านโคโซโวในเวลาเดียวกัน หลังจากที่กองทัพของเซอร์เบียเริ่มถอนกำลังกลับออกไป กองกำลังปลดปล่อยโคโซโว ก็ได้เริ่มลุกขึ้นมามีอำนาจปกครองที่นี่แบบเสร็จสรรพ ไม่ว่าใครก็ตามที่เห็นต่างกับความคิดของพวกเขา กลุ่มทหารหัวรุนแรงพวกนี้ก็จะจัดการทิ้งหมด โดยไม่สนสักนิดว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้หญิงหรือเปล่า โดยที่หัวหน้าของกองกำลังปลดปล่อยโคโซโว หมอนี่ก็มีชื่อว่าสมุก และจากความโหดเหี้ยมของสมุก จะเรียกว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นผู้ก่อการร้ายแทนคำว่าทหารก็คงจะไม่เกินจริงไปหรอก และที่สำคัญในตอนนี้สมุกก็ยังยึดสนามบินแห่งเดียวของโคโซโวเป็นฐานที่มั่นไว้ด้วย ตัดภาพกลับมาที่อังเดเพกของเรา โดยปัจจุบันอังเดที่คงไม่ได้อยากวุ่นวายกับเรื่องทหารอะไรมากแถมตัวเขาในตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่พลเรือนธรรมดาไปแล้วอังเดเขาก็เลยจะนั่งรถประจำทางเพื่อที่จะย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกเมืองหนึ่งซึ่งรถคันเดียวกับเขาก็ได้มียัสนาอดีตพยาบาลสาวมานั่งพร้อมกันด้วยดูเหมือนว่าทั้งสองคนก็เหมือนจะถูกใจกันอยู่ไม่น้อยตัวอังเดกับยัสนาก็เลยมีจังหวะได้พอคุยกันบ้างแต่แล้วในท้ายที่สุดก็มีเหตุการณ์ที่พวกสมูกได้มาดักปล้นรถประจำทางที่ยัสนากับอังเดนั่งมาโดยที่เจ้าพวกนี้ก็คงอยากจะปล้นเอาทรัพย์สินของคนบนรถทั้งหมดแถมจังหวะที่เรียกคนบนรถลงมาสมูกก็ได้อ้างว่าทุกคนที่เดินทางเข้าโคโซโวแต่ละคนก็ต้องผ่านการตรวจสอบจากเขาจะไม่มีใครหน้าไหนได้รับการยกเว้นทั้งนั้นที่สำคัญถ้าเกิดสมูกตัดสินใจว่าคนคนนั้นอาจจะสร้างความอันตรายให้กับโคโซโวบ้านเกิดเขาสมูกกับพวกก็พร้อมจะลงมือจัดการกับคนคนนั้นทุกเมื่อมีหนำซ้ำใครก็ตามที่เห็นต่างกับแนวคิดของสมูกอย่างเช่นบาทหลวงตรงหน้าเขาที่ไม่ได้นับถืออัลเลาะห์ตอนแรกสมูกก็เลยบังคับให้บาทหลวงพูดออกมาบนโลกใบนี้ไม่มีพระเจ้าองค์อื่นใดนอกจากอัลเลาะห์แต่ฝั่งบาทหลวงก็ไม่ยอมพูดเพราะว่านั่นก็ไม่ใช่ความเชื่อของเขาสมูกที่โคตรโหดเหี้ยมหมอนั่นก็เลยจัดการเป่ากระบาลสังหารบาทหลวงทิ้งต่อหน้าต่อตาทุกคนที่กำลังหวาดกลัวกับอำนาจของเขาส่วนทางฝั่งอังเดจากท่าทีของเขามันก็คงไม่แปลกที่สมูกจะรู้สึกสงสัยแล้วก็ระแวงแม้อังเดจะปลอมแปลงพาสปอร์ตมาด้วยทว่าไอ้เจ้าสมูกก็ยังสั่งให้ลูกน้องจัดการกับอังเดอยู่ดีและสำหรับยัสนาตัวเธอที่เป็นหญิงงามมันก็เลยทำให้กลุ่มของสมูกหมายตาร่างกายเธอขณะที่พวกมันก็พยายามจะเอาตัวเธอไปทำเรื่องชั่วแต่จังหวะนั้นอังเดเพกของเราที่เหมือนจะรอโอกาสนี้อยู่แล้วเขาก็ได้อาศัยจังหวะที่เจ้าสมุกไม่ทันระวังตัวลุกขึ้นมาแย่งปืนของมันแล้วก็จับตัวมันล็อกคอเอาไว้โดยที่อังเดเขาก็ได้ใช้ปืนของสมุกนั่นแหละไล่ยิงจัดการกับคนของมันโดยที่ฝั่งสมุกที่ถูกจับเป็นตัวประกันก็เลยไม่สามารถขัดขืนอะไรได้รวมถึงพออังเดเขามาคับให้มันบอกลูกน้องทิ้งปืนไปซะไม่อย่างนั้นรับรองได้เลยว่าหัวแกมันเละแน่สมุกที่ถึงแม้จะโหดเหี้ยมมันเองก็กลัวตายเหมือนกันสุดท้ายสมุกก็เลยต้องยอมทำตามที่อังเดบอกเมื่อกี้ทำให้เมื่อปลดอาวุธศัตรูได้แล้วอังเดก็ได้พาทุกคนขึ้นรถแล้วก็บอกให้ลุงคนขับขับหนีออกมาแต่ยังไงเหตุการณ์เมื่อกี้อังเดก็ไม่ได้ลงมือจัดการกับสมุกเพราะอังเดก็คงคิดว่านี่มันไม่ใช่หน้าที่ของเขาการไปลงมือฆ่าสมุกโดยพลการมันอาจจะสร้างปัญหามากกว่าผลดีก็ได้เรื่องที่ควรให้ความสำคัญในตอนนี้คือการพาคนเจ็บบนรถรีบมารักษาที่โรงพยาบาลมากกว่าทำให้หลังจากที่กลุ่มของอังเดหนีรอดจากพวกสมุกมาแล้วพวกเขาทั้งหมดก็รีบพาคนเจ็บมาส่งที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุดส่วนฝั่งบาทหลวงที่ถูกสมุกจัดการไปก่อนหน้านี้อังเดกับยาสนาก็เลยตั้งใจจะเอาข้าวของของบาทหลวงกลับไปคืนให้กับคนที่รู้จักบาทหลวงที่โบสถ์แต่ระหว่างที่อังเดกำลังไล่เคลียร์ธุระของเขาอยู่นั้นพระเอกของเราก็ไม่เคยรู้สักนิดว่าการตัดสินใจไว้ชีวิตสมุกมันจะสร้างปัญหาและความอันตรายให้เขามากมายขนาดนี้เนื่องจากไอ้เจ้าสมุกที่โคตรแค้นตัวมันเองก็ได้ออกตามหาอังเดทั่วทั้งเมืองแม้จะเป็นหัวหน้ากรมตำรวจประจำเมืองเขาก็ยังไม่สามารถต่อกรกับความโหดเหี้ยมและกองกำลังของสมุกได้ขณะที่ชายคนนี้ก็ถูกสมุกจับมาทรมานเพื่อจะเค้นถามว่าเขารู้ข้อมูลของอังเดบ้างหรือเปล่า ทำให้หลังจากที่มินิกถูกสมูกทำลายจนน่วม ด้วยความที่อังเดก็เคยมาทำงานกับเขาเพื่อแลกกับพาสปอร์ตปลอม มันก็เลยทำให้มินิกรู้ตัวตนจริงๆของอังเด และที่สำคัญเขาก็รู้ด้วยว่าอังเดพักอยู่ไหน แต่ถึงอย่างนั้นมินิกที่มีใจเป็นลูกผู้ชายมากพอ เขาก็ไม่ได้ปริปากบอกข้อมูลของอังเดไปแม้แต่น้อยมิหนำซ้ำเขาเองก็ยังโคตรเก๋าถึงขนาดที่สามารถลุกขึ้นมาจัดการกับคนของสมูกไปได้หลายคน แต่ยังไงซะในเมื่อมินิกก็กล้าแข็งข้อกับสมูกไอการฆ่าเขาเพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูก็คงจะเหมาะที่สุดแล้วแหละ สมูกก็เลยเลือกลงมือจัดการฆ่ามินิกทิ้งต่อหน้าต่อตาประชาชนทุกคนในเมืองที่กำลังยืนดูกันอยู่ มันก็เลยส่งผลทำให้ผู้คนในเมืองหวาดกลัวสมูกหนักกว่าเดิม แถมเรื่องราวมันกลับเลวร้ายหนักกว่านี้ เพราะความจริงโรงพยาบาลที่ยัสนาพาคนเจ็บมารักษา หมอของโรงพยาบาลก็เหมือนจะเป็นพวกเดียวกับสมุกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ในวันที่เธอกลับมาทำงาน ยัสนาก็เลยต้องเจอกับความสิ้นหวัง เมื่อเธอได้มาเจอกับสมุกที่เหมือนจะยืนรออยู่ เหตุการณ์หลังจากนั้นตัวยัสนารวมถึงคนอื่นที่เคยรอดมาได้ พวกเขาทั้งหมดก็เลยถูกเจ้าสมุกจับตัวกลับไปอีก สมูกได้พาตัวประกันทุกคนมารวมตัวกันที่สนามบิน แต่ในตอนแรกหมอที่เหมือนจะเป็นหุ้นส่วนกับเขา ก็ดูจะมีความต้องการให้สมูกฆ่าตัวประกันทุกคนทิ้งไปซะ เพราะถ้าเกิดมันมีข่าวรั่วไหลออกไป ว่ากองกำลังของสมูกที่ควรจะปกป้องเมือง แต่กลับจับตัวประกันมา มันน่าจะเป็นผลเสียกับพวกเขามากกว่า แต่สำหรับสมูกการกำจัดอังเดที่กล้ามาลูบคมเขา มันน่าจะเป็นอย่างแรกที่สมูกให้ความสำคัญมากที่สุด ตัวสมูกที่รำคาญก็เลยจัดการฆ่าหมอคนนั้นทิ้งไปซะ รวมถึงต่อไปสมูกก็มาเค้นถามกับยัสนา ว่าในตอนนี้อังเดมันไปซ่อนตัวอยู่ไหน แน่นอนที่ตอนแรกยัสนาจะไม่ยอมบอกทว่าสมูกมันก็เหมือนจะรู้เรื่องนั้นดี ตัวมันเองก็เลยจับตัวประกันมาตรงหน้ายัสนา พร้อมกับบอกไปว่าถ้าเกิดยัสนายังยื้อเวลาไว้แบบนี้ สมูกจะฆ่าตัวประกันทีละคนทีละคนต่อหน้าเธอนี่แหละ นั่นก็เลยทำให้ยัสนาเธอไม่เหลือทางเลือกอื่นแล้ว สุดท้ายเธอก็เลยต้องยอมคายข้อมูลของอังเดให้กับสมูกรู้ ซึ่งเมื่อจอมชั่วอย่างสมูกรู้ว่าอังเดซ่อนตัวอยู่ไหน ตัวมันเองก็ไม่รอช้า รีบสั่งให้กองกำลังติดอาวุธตามไปจัดการกับอังเดให้เร็วที่สุด มีหนำซ้ำก็ยังไม่ได้มีแค่อังเดที่สมูกหมายหัวเอาไว้ เนื่องจากเขาก็ยังสั่งให้ลูกน้อง แบ่งกองกำลังไปในกลุ่ม เพื่อไปจัดการกับวูกและก็ฟาดิก มือดีของมินิกที่เคยมาสร้างความวุ่นวายให้เขาก่อนหน้านี้ เรียกได้เลยว่าถ้าเกิดสมูกมันเกิดไม่พอใจใครขึ้นมา หมอนี่ก็พร้อมจะสั่งฆ่าคนที่มาขัดคอได้ตลอด หนักกว่านั้นหลังจากได้ข้อมูลที่ต้องการมาแล้ว สมูกก็ยังกลับคำโดยการสั่งให้ลงมือฆ่าตัวประกันทุกคนทิ้งซะ เว้นไว้แต่เพียงยัสนาคนเดียวที่น่าจะเอาไปต่อรองกับอังเดได้ ลูกน้องของสมูกก็เลยทำตามคำสั่งโดยการลงมือสังหารตัวประกันทั้งหมดทิ้ง แต่ก็ยังดีที่มีเด็กสาวคนหนึงได้อาศัยจังหวะชุลมุนวิ่งหนีไปซ่อนตัวข้างหลังได้ทันเวลา เธอก็เลยไม่ต้องโชคร้ายถูกสังหารหมู่เหมือนกับคนอื่น ตัดภาพกลับไปทางฝั่งกองกำลังของเบคที่พวกเขาก็มีภารกิจต้องมายึดสนามบินแห่งนี้เอาไว้ โดยหลังจากที่เบคกับลูกทีมเตรียมตัวกันจนพร้อม เบคก็ได้นำทีมเข้ามาจัดการกับคนของสมูกและเนื่องจากปัจจุบันกองกำลังส่วนใหญ่ของสมูกก็ไปตามล่าอังเดกันอยู่ การกำจัดคนของสมูกที่สนามบินก็เลยไม่ได้ยากเย็นอะไรมากนัก เพียงแค่เวลาไม่นานเบคกับพวกก็สามารถยึดสนามบินไว้ได้สำเร็จทว่าไอการบุกยึดที่นี่มันก็ไม่ยากหรอก สิ่งที่มันยากคือการยื้อเอาไว้กว่าที่กำลังเสริมจากรัสเซียจะมาถึงตั้งหาก ถ้าเรื่องยุทโธปกรณ์แล้วก็กำลังพล ฝั่งของเบคเนี่ยเสียเปรียบพวกของสมุกมากเกินพออยู่แล้ว ส่วนทางฝั่งอังเดเอง ตัวเขาในตอนนี้ที่ได้กลับมาร่วมมือกับวุกแล้วก็ฟาดิก อดีตสมาชิกหน่วยพิเศษที่เคยทำงานมาด้วยกัน โดยพวกเขาทั้ง 3 ก็มีเป้าหมายจะลอบไปจัดการกับเจ้าสมุกพร้อมกับช่วยตัวประกันทั้งหมดที่ถูกจับตัวไว้ออกมา ซึ่งตอนนี้อังเดก็เหมือนจะยังไม่รู้ว่าตัวประกันถูกสังหารหมู่ไปแล้ว พวกเขาทั้ง 3 คนก็เลยพยายามบุกแฝงตัวเข้ามาในสนามบินให้เงียบที่สุดทว่าด้วยความที่ก่อนหน้านี้ทีมของเบก็ได้บุกมายึดที่นี่ไว้ก่อนซะแล้ว ในตอนที่กลุ่มของอังเดเข้ามา พวกเขาก็เลยไม่ได้เจอศัตรูอย่างพวกสโมกแต่กลับมาเจออดีตสมาชิกในหน่วย ที่ในตอนนี้ได้อยู่ใต้สังกัดของเบคพอได้เจอหน้ากัน ถึงแม้ตอนแรกจะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ เพราะเบคก็ไม่ยอมติดต่อมาหาอังเดว่ามีภารกิจแบบนี้ แต่ยังไงซะศัตรูของพวกเขาก็เหมือนจะเป็นคนเดียวกัน หมายความว่าไอ้การมาทะเลาะกันเองอยู่ตรงนี้ มันก็คงไม่สร้างประโยชน์อะไรสำหรับพวกเขา ทางด้านเบคที่อยากยึดสนามบินแห่งนี้เพื่อยื้อเวลาเอาไว้ ส่วนกลุ่มของอังเดก็มีเป้าหมายอยากกำจัดสมุกเหมือนกัน และไม่นานสมุกกับพวกก็คงจะกลับมาที่นี่แน่ พวกเขาทั้งสองฝ่ายก็เลยยอมจับมือร่วมทีมกันอีกครั้ง เพื่อรอเวลาจนกว่าที่สมุกจะกลับมา ซึ่งในตอนนี้เองฝั่งสมุกที่เหมือนจะติดต่อกลับมาหาลูกน้องที่สนามบินไม่ได้ ตัวมันเองก็เลยสั่งให้คนกลับมาดูว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า นั่นก็เลยทำให้เวลาพลซุ่มยิงของเบคที่เขาก็ได้สั่งให้เธอคอยเฝ้าระวังรอบนอกเอาไว้ เวลาที่มองผ่านจากกล้องปืน ก็ได้เห็นว่าตอนนี้กำลังมีคนของสมุกกลับมา เธอก็เลยถามไปที่เบคว่าให้ทำไง แต่เนื่องจากเบคเขาก็ตัดสินใจได้อย่างไม่เด็ดขาด เบคที่ลังเลก็เลยออกคำสั่งช้า จนพวกมันได้จับสังเกตเจอเวลาได้ก่อน แม้เวลาเธอจะด้านไกลจัดการกับพวกมันไม่ได้หลายคน แต่ก็ได้มีคนของสมุก2คนที่โชคดีรอดกลับไปได้ ซึ่งถ้าเกิด2คนนั้นรอดกลับไปหาสมุกเมื่อไหร่ หลังจากสมุกรู้เรื่องว่าสนามบินถูกยึดไปแล้ว ตัวมันเองต้องพากองกำลังนับร้อยกลับมายึดคืนแน่ๆ ถือว่าการตัดสินใจช้าเมื่อกี้ของเบคมันเป็นอะไรที่ผิดพลาดโคตรๆเมื่อรู้แบบนั้น จะให้พวกเขาที่มีไม่ถึง10ไปต่อกรกับกองทัพนับร้อยด้วยจำนวนที่มันต่างกันขนาดนี้ก็คงจะไม่ไหวหรอก พระเอกของเราก็เลยพยายามออกตามหาว่าในสนามบินมันพอจะมีอะไรช่วยเรื่องนี้ได้บ้าง ซึ่งระหว่างการค้นหาอังเดก็ได้มาเจอกับกลุ่มตัวประกันเคราะห์ร้าย ที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ถูกสมูกสังหารหมู่ไปแล้ว แต่ก็ยังดีที่มันได้ไว้ชีวิตยัสนาเอาไว้ ปัจจุบันเธอที่ถูกจับตัวเอาไว้ก็เลยไม่ได้บาดเจ็บหนักอะไรมากส่วนทางฝั่งเจ้าสมุกในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ตัวมันเองที่ถึงแม้จะพากองกำลังแทบทั้งหมด บุกตามมาจัดการกับอังเดถึงบ้าน แต่ด้วยความที่ตอนนี้อังเดก็อยู่สนามบินสมุกก็เลยจะโคตรหัวร้อน เพราะว่าตอนนี้ก็ยังหาอังเดไม่เจอ แถมลูกน้องเขาก็ยังมารายงานอีก ว่าตอนนี้สนามบินของพวกเขาถูกใครจากไหนไม่รู้ยึดไปแล้ว นั่นก็เลยทำให้สมุกที่โกรธจัด ตัวมันก็ได้สั่งให้เรียกรวมกองทัพทั้งหมดมารวมกัน เพื่อที่จะได้บุกกลับมายึดสนามบินที่เป็นฐานที่มั่นคืนกลับมา หมายความว่าในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้ากองทัพนับร้อยของสมูกก็จะบุกมาถึงสนามบินกันแล้วแต่พอตัดมาที่กองกำลังของเบคหลังจากพวกเขาพยายามติดต่อไปที่กำลังเสริมของทางรัสเซียเบคก็ได้รู้ข่าวว่ากองกำลังสันติภาพของรัสเซียน่าจะมาถึงสนามบินในตอนรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้ถ้าจะให้พวกเขารอความตายถึงตอนนั้นก็คงไม่ทันการแน่ๆลองคิดเล่นๆถ้าเกิดปะทะกันด้วยจำนวนคนเท่านี้พวกเขาคงมีโอกาสรอดกลับไปหาครอบครัวกันคนละแค่ 10% เท่านั้นเมื่อได้ฟังคำพูดของเบคสีหน้าของแต่ละคนก็เลยดูสิ้นหวังกันอยู่ไม่น้อยทว่าถ้าเกิดพวกเราสามารถยื้อเวลาไว้ได้มันก็อาจทำให้พวกเรามีโอกาสรอดมากขึ้นนะและที่โชคดีสำหรับเรื่องนี้ก็คือด้วยความที่สนามบินมันเคยกลายเป็นฐานที่มั่นของพวกสมุกมาก่อนภายในโรงเก็บเครื่องบินมันก็เลยมีทั้งระเบิดอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงถังน้ำมันมากมายถูกเก็บเอาไว้หมายความว่าถ้าเกิดกลุ่มของเบคเอาพวกนี้มาใช้ประโยชน์ไม่แน่พวกเขาที่ได้เปรียบเรื่องภูมิศาสตร์อาจจะสามารถยื้อเวลาต่อกรกับพวกสมุกจนกำลังเสริมจากกองทัพสันติภาพของรัสเซียตามมาถึงก็ได้เมื่อตกลงกันเสร็จกลุ่มของเบครวมถึงอังเดพวกเขาก็เลยแยกไปวางระเบิดตามเส้นทางรอบนอกของสนามบินเอาไว้โดยที่พวกเขาก็ได้ใช้ระเบิดทั้งแบบฝังหรือแม้กระทั่งถังน้ำมันธรรมดาพวกเขาก็ยังเอามาดัดแปลงเป็นระเบิดเหมือนกันด้วยและหลังจากที่เตรียมการเรื่องกับดักระเบิดกันเสร็จแล้วตัวเบคกับอังเดถือเหมือนจะเป็นหัวหน้าของปฏิบัติการรอบนี้พวกเขาก็มาคุยเรื่องที่จะแบ่งกองกำลังไปเฝ้าตามจุดต่างๆทว่าในตอนนั้นเองก็ได้มีเด็กชายคนหนึ่งปั่นจักรยานเข้ามาซึ่งปกติพื้นที่แถบนี้มันก็ไม่ควรจะมีเด็กปั่นจักรยานเข้ามาอยู่แล้วทั้งตัวเบคกับอังเดก็ได้รู้ดีว่าเด็กนั่นสมุกมันน่าจะส่งมาสอดแนมพวกเขาแน่ๆและที่สำคัญหลังจากเจ้านี่มันกวาดสายตามองรอบๆดูแล้วไอ้เจ้าเด็กบนจักรยานก็ยังทำสัญลักษณ์มือเป็นการปาดคอเหมือนจะเป็นการส่งข้อความให้พวกอังเดได้รู้ว่าในอีกไม่ช้าพวกแกทั้งหมดต้องถูกฆ่าตายหมดแน่นอนพอเสร็จธุระเจ้าเด็กนี่ก็ได้ปั่นกลับออกไปซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่บอกให้ฝั่งอังเดได้รู้ว่าในอีกไม่ช้าสงครามระหว่างพวกเขากับสมุกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วและก็แน่นอนมันอาจจะเป็นการสู้แบบตัวตายก็ได้นั่นก็เลยทำให้ก่อนที่กองทัพของสมุกจะมาถึงสแลดก็มาเปิดอกเคลียร์ใจกับอังเดที่เคยเป็นหัวหน้าเขาถึงเรื่องการตายของเพื่อนรักตัวเองในตอนต้นเรื่องโดยสแลดก็บอกว่าตั้งแต่ตอนนั้นครอบครัวของเพื่อนเขายังไม่เคยได้รับการเยียวยาเลยถ้าเกิดตัวเขาไม่รอดสแลดก็เลยอยากให้อังเดเอาเงินในกระเป๋าทั้งหมดกลับไปส่งให้ครอบครัวเพื่อนรักเขาหน่อยได้ไหมรวมถึงในเหตุการณ์ที่อังเดช่วยจับมันนั่นโยนลงฮอไปสแลดก็รู้สึกขอบคุณอังเดมากๆเพราะถ้าเกิดอังเดไม่ทำก็จะเป็นเขาเองนี่แหละที่น่าจะทำแบบนั้นส่วนฝั่งอังเดเองเขาก็เหมือนจะเข้าใจแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรด้วยและที่สำคัญถึงแม้จะผ่านมานานแล้วเขาก็ยังคงเก็บ dog tag ของลูกน้องเอาไว้อังเดเขาก็เลยยื่น dog tag นั้นให้สแลดเพราะเขาอยากให้สแลดเก็บมันไว้เองมากกว่าทำให้สแลดรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของเขามากๆแต่ยังไงซะความสงบมันก็อยู่กับพวกเขาได้ไม่นานหรอกเพราะหลังจากที่พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้ารถที่ได้ขนกองทัพของสมูก็ได้ขับมาถึงรอบนอกสนามบินกันแล้วทว่าฝั่งนั้นที่ไม่ได้รู้ว่าตามเส้นทางที่จะขับเข้ามาข้างใน มันก็ได้มีระเบิดมากมายถูกฝังเตรียมการเอาไว้ เมื่อกองกำลังของสมูกขับมาถึงจุดที่มีระเบิด เบคก็กดรีโมทสั่งให้ระเบิดทำงาน แรงระเบิดก็เลยอัดทำลายกองกำลังของสมูกจนเละไม่เหลือซากมีหนำซ้ำหลังจากนั้นทั้งปืนกลหนักหรือแม้กระทั่งปืนยิงระเบิด พวกของเบคที่รอกันมานาน ก็ต่างพาการสาดทั้งกระสุนทั้งระเบิดไปใส่พวกมันไม่ยั้งมือ จนทำให้ตอนนี้กองทัพของสมูกก็ถูกเล่นงานตายลงไปเยอะ และเมื่อสมูกเห็นว่ารถไม่สามารถใช้เดินทางเข้าไปได้ ตัวมันเองก็ได้สั่งให้ลูกน้องลงจากรถ เพื่อจะได้เดินเท้าบุกฝ่าเข้าไปจัดการกับพวกอังเดทว่าก็แน่นอนที่คนพวกนี้เป็นแค่ผู้ก่อการร้ายธรรมดา แต่ละคนไม่ได้มีทักษะในการสังเกตกับดักอยู่แล้ว และไอการทำแบบนี้มันก็เหมือนจะเข้าแผนอังเด ที่เขาก็ได้วางกับดักเส้นลวดที่มันได้เชื่อมกับระเบิดถังน้ำมันเอาไว้ พอลูกน้องของสมุกเดินมาเตะจนลวดขาด ระเบิดถังน้ำมันก็ได้เผาทำลายกองกำลังของสมุกจนไหม้เกรียม ถือว่าตอนนี้ฝั่งอังเดก็ได้เปรียบมากๆ เพราะก็เป็นพวกเขาที่สามารถไล่จัดการกับคนของสมุกได้ฝั่งเดียว ซึ่งหลังจากที่เสียงระเบิดระลอก2ได้เงียบลงไป ด้วยควันที่มันลอยคละคลุ้งเต็มสนามบินไปหมด ตอนนี้พวกเขาก็เลยไม่เห็นว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งมันก็ได้เปิดโอกาสให้ฝั่งสมุกมีจังหวะหายใจหายคอ จนตัวมันก็ได้รวบรวมกองกำลังที่เหลือ รวมถึงก็ได้ใช้ควันอำพรางตัว จนในที่สุดก็สามารถเข้าถึงตัวอาคารที่เป็นฐานที่มั่นได้ และเนื่องจากกลุ่มของอังเดก็ถูกจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัว ด้วยจำนวนคนและอาวุธที่มันแตกต่างกันจนเกินไป เมื่อถูกโจมตีสวนกลับมาบ้าง พวกเขาก็เลยทำได้แค่เพียงวิ่งหนีเอาตัวรอดกันแค่นั้น ซึ่งจากการถูกกลุ่มของสมุกโจมตีในรอบนี้ มันก็ทำให้สมาชิกในทีมได้บาดเจ็บล้มตายเหมือนกัน แถมตัววูกที่ต้องปล่อยให้เพื่อนนอนตายโดยที่เขาทำอะไรไม่ได้ วูกก็ยังถูกคนของสมุกยิง RPG อัดมาไม่หยุด อังเดที่เห็นก็เลยบอกให้เบคช่วยยิง เพราะเดี๋ยวเขาจะออกไปช่วยวูกแต่ตัวเบคกับอังเดก็ถูกยิงกดมาหนักเหมือนกัน พวกเขาก็เลยไม่มีจังหวะจะหลบออกจากที่กำบังได้เลย อย่างดีที่มีเวลาได้ใช้ sniper ในมือยิงจัดการกับเจ้านั่นทว่าไอ้เจ้าสมูกที่รอโอกาสนี้อยู่แล้ว ตัวมันก็ได้ใช้ RPG อีกกระบอก ยิงอัดมาที่ตำแหน่งของเวลา จนตัวเธอได้ถูกแรงระเบิดจาก RPG ซัดจนปลิว ซึ่งไม่ช้าก็เร็วพวกของอังเดคงจะถูกสมูกกวาดล้างหมดแน่ระหว่างนั้นฝั่งนาโตที่เหมือนจะได้รับข่าวการเคลื่อนพลของกองทัพรัสเซีย พวกเขาก็รีบประชุมหารือกันทันทีว่าจะยังไงต่อ และจากการที่มีนาโตเข้ามาเกี่ยวด้วย กองทัพรัสเซียที่ตอนแรกก็ใกล้จะถึงสนามบินเต็มที่อยู่แล้ว พวกเขาก็ได้รับคำสั่งให้หยุดทัพไว้ก่อน มันก็เลยยิ่งทำให้ฝั่งอังเดสิ้นหวังมากกว่าเดิม เพราะตอนนี้แทนที่กำลังเสริมจะตามมาถึง แต่พวกเขาก็ดันมาหยุดกลางคันไปซะได้ปัจจุบันเหตุการณ์ต่อสู้ณสนามบิน มันก็ได้กลายเป็นฝั่งสมูกที่โจมตีมาใส่พวกของอังเดอยู่ฝั่งเดียวปืนครก RPG ปืนกลหนัก ไม่ว่าจะมีอะไรพวกมันก็ได้งัดออกมาใช้หมด โดยไม่สนสักนิดว่าศัตรูตรงหน้าเนี่ยมีถึง10คนหรือเปล่า ถ้าจะให้อดทนรอกันต่อไป มันก็จะมีแต่เป็นการนั่งรอความตายให้มาถึงอย่างเดียวเท่านั้น เพื่อจะช่วยทุกคนสแลดก็เลยตัดสินใจ เอาตัวเองพลีชีพขับรถน้ำมัน ด้วยการขับรถฝ่าดงกระสุนเข้าไประเบิดจุดตั้งปืนครก แม้ตัวเขาจะถูกยิงมาจนพรุน แต่สแลดก็ยังกัดฟันจนสามารถไปจัดการกับผู้ลูกน้องของสมูกได้ ถือว่าการพลีชีพของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เสียเปล่าสักนิดเพราะก่อนหน้านี้สมูกที่ขนกองทัพมาเป็นร้อย แต่ปัจจุบันหมอนี่ก็เหลือลูกน้องไม่ถึง2โหลทว่าก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าสมูกไปแค้นฝังหุ่นมาจากไหน แม้จะเสียหายหนักขนาดนี้ตัวหมอนี่ก็ยังไม่ยอมถอย ส่วนทางฝั่งอังเด พวกเขาเองก็เหลือไม่กี่คนเหมือนกัน เรื่องกระสุนก็ใกล้จะหมดเต็มที หมายความว่าถ้าเกิดเจ้าสมุกบุกเข้ามาอีกแค่ละลอกเดียว หลังจากพวกเขาสู้จนกระสุนหมด มันก็คงเป็นฝ่ายพวกเขานี่แหละที่ต้องพ่ายแพ้ แต่ถึงจะรู้แบบนั้นอังเดกับพวกที่เป็นชายชาติทหารก็ยังไม่ยอม แถมยังดูเหมือนกับว่าพวกเขาน่ะพร้อมสู้ตายแลกชีวิตกันเลยด้วย ตัววูกกับอังเดที่อยู่แนวหน้า วูกที่ก่อนหน้านี้ก็ถูกแรงระเบิดอัดจนขาขาดไปแล้ว เขาก็เลยบอกให้อังเดถอยไปสมทบกับเพื่อนข้างในซะ เพราะยังไงด้วยขาที่มันขาดแบบนี้ เขาคงจะถอยกลับไปด้วยไม่ได้หรอก ยังไงเดี๋ยวเขาจะใช้ชีวิตที่เหลือ คอยยิงยื้อพวกสมุกตรงนี้ไว้ให้เอง แต่ยังไงซะระหว่างที่อังเดกำลังถอยกลับมา อังเดเขาก็พลาดถูกชายคู่แค้นยิงเข้าจนบาดเจ็บ จะยิงสวนไปบ้างกระสุนก็ดันหมดอีก สุดท้ายยัสนาที่เห็นอังเดกำลังจะถูกฆ่าทิ้ง เธอก็เลยพยายามจะวิ่งเข้ามาช่วยอังเด แต่การทำแบบนั้นมันกลับทำให้อังเดเดือดร้อนแทน เนื่องจากตัวเขาที่เห็นสมุกกำลังเล็งปืนไปตรงเธอ อังเดก็เลยใช้แรงเฮือกสุดท้าย วิ่งเข้ามากอดร่างของยัสนาเพื่อบังกระสุนเอาไว้ เหตุการณ์ในตอนนี้ก็เลยทำให้อังเดถูกสมุกยิงเข้าเต็มกลางหลัง อย่างดีที่เบคได้ใช้รถขับมาบังกระสุน พร้อมกับได้หิ้วอังเดกับยัสนากลับไปที่ศูนย์ควบคุม และในจังหวะที่พวกของเบคกำลังหนีเอาตัวรอดกันนั้น สมุกที่โคตรชั่วมันก็ได้กลับไปหาวูกตรงแนวหน้า หลังจากนั้นก็ลงมือกำจัดวูกพร้อมกับตัดหัววูกเดินกลับมาหาเบคแล้วก็อังเด เพื่อแสดงให้รู้ว่าจุดจบของเขาจะต้องเป็นแบบไหน อีกไม่ช้าที่ความตายกำลังย่างกลายเข้ามา ตอนนี้ทางฝั่งของอังเดกระสุนในปืนพวกเขามันก็หมดไปแล้ว ปืนกระบอกเดียวที่เหลือกระสุนอยู่ มันก็มีแต่ปืนพกที่อังเดเคยให้ยัสนาคอยปกป้องตัวเองเอาไว้ และกระสุนแค่นั้นคงจะมาใช้ต่อกรกับสมุกไม่ได้แน่ สุดท้ายทุกคนก็เลยตกลงกันว่า จะให้สมุกมาจัดการกับพวกเขาอย่างโหดเหี้ยม มันก็คงเป็นอะไรที่ทรมานสาหัสเกินไป พวกเขาก็เลยตั้งใจใช้กระสุนที่เหลือไล่ปลิดชีพตัวเองแบบเรียงตัว เพราะว่าการตายด้วยมือตัวเอง มันก็คงไม่ทรมานเหมือนกับการตายจากมือของสมุกหรอก ซึ่งเวลาก็ได้ขอเลือกตายเป็นคนแรก โดยเธอก็ได้ขอร้องให้เบคเป็นคนลงมือได้ไหม ซึ่งตอนแรกเบคก็อ้ำอึ้งเพราะว่าเขาก็ไม่กล้าทำเหมือนกัน จะมีหัวหน้าที่ไหนบ้างอยากจะลงมือฆ่าลูกน้องตัวเอง แต่ทว่าการลังเลเมื่อกี้มันก็เหมือนจะเป็นโชคดีสำหรับพวกเขา เนื่องจากไม่นานนักพวกของสโมกจู่ๆเมื่อพวกมันได้เห็นอะไรบางอย่าง แต่ละคนก็มีสีหน้าแตกตื่นหวาดกลัว แถมสุดท้ายก็ยังพากันวิ่งหนีกระเจิงกันไปคนละทาง และที่สมุกเลือกหนี มันก็เป็นเพราะว่ากำลังเสริมจากกองทัพสันติภาพของรัสเซีย ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงรอบนอกของสนามบินแล้วด้วยจำนวนที่เหลือแค่นี้ จะให้ไปต่อกรกับกองทัพรัสเซีย มันก็เหมือนกับการโง่เอาชีวิตไปทิ้งนั่นแหละ สมุกกับพวกถึงแม้จะไม่อยากทำแต่ก็พากันกลับมาขึ้นรถจนได้ทว่าก่อนที่เจ้าสมุกมันจะหนีไป ฟาดิกที่เขาก็โชคดีรอดมาได้ ตัวเขาที่โคตรจะแค้นก็ได้เดินมาข้างรถของสมุกแบบเงียบๆ พร้อมกับที่เขาก็ได้ใช้มีดในมือ แทงไปเสียบคอจัดการกับสมุกสุดชั่ว จนทำให้สมุกได้ถูกเขาฆ่าตายลงไปอย่างน่าอนาถ และแล้วในท้ายที่สุดจากการที่กองทัพรัสเซียฝ่าฝืนคำสั่งของนาโตที่ได้สั่งให้พวกเขาถอนกำลังทั้งหมดออกจากโคโซโว แต่ฝั่งรัสเซียก็อ้างว่าพวกเขาเข้ามาเพื่อสันติภาพ ไม่ได้อยากจะมาเริ่มสงครามอะไรอยู่แล้ว ซึ่งจากการมาถึงของกองทัพรัสเซีย พวกของอังเดที่ถึงแม้แต่ละคนจะเจ็บกันปางตายทว่าในตอนท้ายพวกเขาก็ยังรอดมาได้กันอย่างปาฏิหาริย์แล้วก็หลังจากนั้นในปี 2003 รัสเซียก็ได้ถอนกองกำลังทั้งหมดออกจากโคโซโว เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะมายึดอำนาจที่นี่ อย่างที่ฝั่งนาโต้กับ UN ได้กล่าวหาพวกเขาเอาไว้ จนกระทั่งปี 2008 โคโซโวก็ได้ประกาศเอกราชของตัวเอง นับตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยได้มีประเทศโคโซโวมาจนถึงทุกวันนี้ และแล้วตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับหนังเรื่อง The Balkan Line ในส่วนคะแนนตัวหนังได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.6 คะแนน ส่วนคะแนนจาก Rotten Tomato ยังไม่มีนะครับ ถ้าเกิดมีใครชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ